สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะฮะ หรือว่าชื่อเดิมหกล้อจันทบุรีนะครับ คลิปนี้ก็พามาชมร่องทุเรียนนะครับผม อยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับ คืบหน้าไปพอสมควรนะครับนี่ นี่ตรงนี้ก็ตัดเป็นหัวร่องนะครับ ตัด ตัดเป็นคือรถตัดหญ้ามันเวียนได้นะฮะ มีวิ่งเข้ามาแล้วก็เวียนไปนี่ได้นะครับ ตัดเป็นหัวร่องเป็นทางนะฮะ ทางรอบนะครับ ฝั่งนี้นี่จะตามมาที่ฝั่งนี้นะครับ แล้วน้ำเนี่ยมันจะเทลงมานี่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาดินมากั้นนะครับ กั้นตรงนี้ไม่ให้น้ำลงแปลงนี้นะฮะ แต่ว่าให้น้ำมันไหลตามข้างถนนนะครับ นี่มันจะไหลข้างถนน ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นนูนๆอย่างนี้นะครับ น้ำไปนู่น น้ำมานี่นะครับ ซ้ายขวา นี่นะครับ ตรงนี้ก็ไหลไปนู่นนะครับ รวมกันตรงนู่นแล้วก็ไหล เอ่อ มันไหลลงร่องไปนู่นนะครับ แล้วก็ออกริมแดนนู่นนะครับ นี่น้ำหน้าฝนน้ำปลาสับปะรดเนี่ยมาเต็มๆเลยฮะ นี่นะครับ ความสูงของร่องอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนนะครับ อ่า มี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าไอ้ร่องกลางเนี่ยขุดลงลงเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าที่มันแฉะน้ำมากหรือเปล่านะครับ ถ้าที่แฉะน้ำนี่ก็เราก็ อ่า ขุดลึกหน่อยนะครับ เพื่อที่เอาดินมายก ร่องให้มันสูงนะครับ แต่ที่ตรงนี้นี่ที่สูงอยู่แล้วนะครับ ที่ไม่ได้แฉะน้ำ ผมก็เลยขุดลงไปประมาณสี่สิบเซนหรือว่าสามสิบเซนนี่แหละประมาณนะครับ ส่วนร่องก็ประมาณ ประมาณ ห้าสิบเนาะ อืม ประมาณห้าสิบเซนนะครับ ส่วนร่องกลางนี่ก็ขุดประมาณ สองเมตรกว่าๆนะฮะ สองหน้าบุงกี่นะครับ ให้พวกซาเล้งแล้วก็รถแอร์บัส รถตัดหญ้าสามารถวิ่งได้สะดวกนะครับ เหตุผลที่ทำนูนๆเป็นหลังเตาแบบนี้ก็รถตัดหญ้ามันจะวิ่งได้นะครับ รถตัดหญ้ารถแอร์บัส พวกซาเล้งพวกอะไรวิ่งได้หมดนะครับ วิ่งง่ายนะฮะ สำหรับสวนทุเรียนแล้วก็ถ้าเกิดเราทำ เราทำให้ตัดหญ้าสะดวกนี่เราเจ้าของสวนก็ไม่ต้องใช้สารเคมีพวก ยาฆ่าหญ้าเงี้ยมันก็อาจจะทำให้พวกไส้เดือนนะครับ จะทำให้ดินเสียได้นะฮะ ถ้าดินเสียดินเป็นด่างดินแข็งเนี่ยก็ต้นทุเรียนก็ไม่สวยนะครับ เหตุผลที่เขาตัดหญ้ากันนะ นี่นะครับ ได้หลายร่องแล้วนะครับวันนี้ นี่นะกันไปถึงนู่นนะครับ ให้น้ำมันไหลลงนู่นให้น้ำไม่ให้น้ำมันลงนี่นะครับ ส่วนตรงนู้นนะครับ ผมก็ตัดหัวร่องเหมือนกันนะฝั่งนู้นนะครับ ตัดหัวร่องแบบนี้แหละ คือให้รถตัดหญ้าเวียนได้ รถพ่นหญ้าเวียนได้นะครับ ตรงนู้นเป็นสระนะครับ ผมก็เลยตัดหัวร่องเสร็จก็เลยกันเป็นเอ็นนะฮะให้น้ำมันกันกันเป็นคันหน่อยนะครับไม่ให้น้ำลงสระ เดี๋ยวน้ำลงสระแล้วจะพาคีเลนไปถมสระหมดนะครับ เป็นเจ้าของเดียวกันหมดนะฮะของนาเชิดนะครับผม ตอนนั้นเป็นสระเก่าเนาะมีเรื่องหลายลูกนะครับ ทีนี้น้ำมันก็จะไปชนคันนะครับ น้ำก็จะไหลออกไปนู่นนะครับ ในร่องคลองนะครับ ตรงนู่นนะฮะข้างสระนะครับ นี่นะฮะ นู่นน้ำมันจะออกตรงนู่นนะครับ ก็คลิปอาจจะไม่ยาวมากนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่าผมต้องอัปโหลดจากอินเทอร์เน็ตนะครับ มือถือ แล้วสถานที่ตรงนี้นี่สัญญาณไม่มีเลยนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ไม่ได้อัดคลิปยาวๆให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ยังไงก็ท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามแล้วก็ กดสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีตะไคร้ให้สับก็สับใบมะกรูดสับหัวข่าอะไรก็ได้นะ <laughs> อ่ะ ไงดี เดี๋ยวไปชมอะไรต่อนะครับ เดี๋ยวไปชมตรงนู้นนะครับผม ก็อันนี้แล้วแต่ความถนัดนะครับ การยกร่องนะครับสำหรับผมผมก็ถนัดแบบนี้นะครับ ถนัดแบบว่าขุดร่องกลางนี่ทิ้งไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาอยู่ตรงกลางนี่นะครับ ยืนยืนให้ได้ระหว่างกลางนะครับ แล้วก็ขูดซ้ายขูดขวาเข้าพูนพูนเข้านะครับ เป็นหลังเต่านะครับ ผมถนัดแบบนี้ ผมรู้สึกว่าเวลาทำแบบนี้แล้ว เอ่อ มันไม่ปวดหัวนะครับ แล้วก็งานมันจะออกมาละเอียดกว่านะครับผม แล้ว แล้วเอ่อ ความเร็วนะครับ ความเร็วก็พอๆกันนะครับผม แต่ว่ามันไม่ทำให้เราปวดหัวไง นี่นะครับ อันนี้ผมลองเดินเดินเหยียบดูนะครับ เมื่อวานลองเดินเหยียบดูร่องหนึ่งนะฮะ นี่ผมเคลียร์เสร็จผมก็เลยเดินเหยียบเดินย่ำนะครับ มันก็เนียนดีนะครับ แต่ว่ามันจะกินเวลานะครับผม ก็เลยเกาอย่างเดียวพอ เกาพยายามตีดินให้ละเอียดนะครับ ตีดินให้ละเอียด เดี๋ยวเวลาฝนตกที่เดียว ฝนตกที่เดียวนะครับ มันก็จะเรียบเองนะครับผม เดี๋ยวไปชมสระน้ำน้ำขึ้นเยอะมากเลยน้ำ กล้องไม่รู้เป็นไรนะครับ ถ่ายถ่ายเมื่อกี้ถ่ายถ่ายไปหยุดถ่ายบางหลายคลิปจะจะ จะจะถ่ายเสร็จอยู่แล้ว กล้องมันเกิดอะไรไม่รู้ช้าเลย มันสะดุดสะดุดอ่ะก็เลยตัดเองมัน ต้องใส่ พวกวิดีโอพวกภาพไม่ลบทิ้งมันเยอะไปเปล่า ก็เลยทำให้เครื่องรวน ตาย เพิ่งซื้อมาได้ไม่นานเป็นอะไร นี่ครับ ไปดูสาย ส่วนคันตรงนี้นะครับสระเพราะว่าน้ำมันต้องบางปะทะปะทะสระเนี่ยเต็มๆเลยนะครับ ก็เลยต้องกันคันกว้างหน่อยนะครับ เสริมคันอีกหน่อย นี่ก็เป็นหัวร่องเหมือนกันนะตัดหัวร่องนะครับ ตัดหัวร่องรถมาปุ๊บเวียนได้นะเวียนเวียนได้ทุกร่องคือขี่ได้ทุกร่องอ่ะ นะครับ คือ สวนยุคใหม่นะฮะสวนยุคใหม่นี่คือ ไม่ง้อแรงงาน เพราะว่าเครื่องจักรต้องทำให้เครื่องจักรสามารถทำงานได้หมดเนาะ ถ้าเครื่องจักรทำงานได้หมดมันก็ หนึ่งก็ประหยัดเวลานะครับในการ ในการ ฉีดยาแล้วก็ตัดยาอะไรกันประมาณนี้นะครับการใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนี่ยฮะ ก็ถ้าเกิดถ้าสมมุติว่าใช้รถตัดหญ้าได้ใน พื้นที่ประมาณ ยี่สิบไร่แล้วกันนะ ถ้าเป็นรถตัดหญ้าเนี่ยประมาณวันเดียวก็เสร็จนะแต่ถ้าเป็นคนเนี่ย ไม่ต่ำกว่า สามสี่ วันเนาะผมว่านะ เห็นไหมช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายแรงงานแล้วก็ช่วยประหยัดเวลาให้เรามีเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ นี่นะฮะสวนสมัยใหม่ที่เขาทำแล้วให้เครื่องจักรทำงานได้หมดนะครับเหตุผลนะฮะ เราได้ชมสระกันนะครับน้ำเต็มเนี่ยเต็มเบิร์มสองเลยดู โอ้โห น้ำเขียวเป็ดเลยนะฮะ น้ำใสปริ้งเลยนะฮะกินได้เลยเนี่ย นี่นะครับส่วนตรงนี้ก็คันตรงนี้ผมก็ทำเป็น slope นะครับปลูกได้แถวหนึ่งนะครับ นี่น้ำมันจะลงมานี่นะครับ น้ำมันจะลงมานี่แล้วก็ออกไปนู่นในคลองนะครับ ตรงนั้นก็เราก็เป็นทางให้รถมาลงแต่ว่าเราต้องเหยียบให้เป็น slope slope ลงนะครับให้นะรถไถมาปุ๊บเราวิ่งได้เลยนะครับแต่ว่าคือรถลงได้คือเราไม่ได้กันเป็นคันอะคือรถลงได้นะครับ แต่น้ำไม่ได้ข้ามไม่ข้ามนะครับผมเพราะว่าเราทำเป็นนูนๆไงนะครับ น้ำมาปุ๊บน้ำมันจะมารวมกันตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ลงไปนู่นแบบนะครับลงคลองไปนู่นนะครับ โอ้นะฮะ <laughs> นี่นะครับคันก็จะเสริมขึ้นมาอีกหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวน้ำข้างบนมาปะทะเต็มๆเลยนะฮะ เดี๋ยวน้ำไหลแล้วกัดเซาะกัดเซาะเป็นร่องนะครับ ก็เลยต้องเสริมให้มันใหญ่อีกหน่อยนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้ถ่ายยาวเนาะก็เดี๋ยวอัพโหลดลำบากนะเพราะว่าอัพโหลด ใช้อินเทอร์เน็ตอัพโหลดนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับ ท่านที่เข้ามาชมคลิปใหม่ๆนะฮะฝากด้วยนะครับผม อยากดังเหมือนเขานะครับผม ผมว่าเหตุผลที่ช่องช่องผมดังช้านะครับคนติดตามช้าเพราะว่า ผมอยู่โซนนี้เนาะ ผมก็ถ่ายอยู่ของผมอยู่คนเดียวอะ่ะคือไม่มันมัน ยูทูบเบอร์มันต้อง featuring กันนะครับผมอย่างทางภาคอีสานเนี่ยทางสุรินทร์ทางศรีสะเกษเนี่ยคือยูทูบเบอร์เยอะมากเลยนะฮะทั้งช่องดังช่องไม่ดังนะครับช่องที่มีคนติดตามน้อยช่องที่มีคนติดตามเยอะคืออยู่รวมกันตรงนู้นนะครับ เวลาช่องสมมุติว่า ช่องใหญ่เขาถ่ายอยู่นะครับเขาถ่ายอยู่บริเวณนั้นแล้วก็มีช่องเล็กๆไปเอ้านี่มันเออ อะไรอ่ะคือ คนที่เราติดตามนี่มาอะไรเงี้ยเออกดติดตามช่องเล็กด้วยเออไงใช่ไหม อย่างเจอคนนู้นเอ้าคนนี้นี่มาเรากดติดตามอยู่เนี่ยเดี๋ยวกดติดตามช่องนี้ด้วยจะได้เห็นเบื้องหลังการถ่าย ของเขาอะไรเงี้ย แต่สำหรับผมก็คือ และอย่างความฮานะครับ ความสนุกสนานเนี่ยมันต้องถ่ายกันหลายๆคนนะ คุยหยอกล้อกันนะนะแต่ว่าคือผมเนี่ยถ่ายอยู่คนเดียวนะครับ จังหวัดจันทร์เนี่ย มันอาจจะมีถ่ายกันหลายคนแต่ว่าช่องมันคือคนติดตามยังไม่มากเนาะคือยังไม่ได้เจอกันอะไรกันเนี่ย คือมันไม่มีความสนุกเท่าไหร่ส่วนมากเนี่ยคือพูดแบบอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะโตช้านะครับ แต่ไม่เป็นไงนะครับ ผมว่าไปเรื่อยๆนะครับ ผมเพราะว่าผมก็ รู้สึกเวลาทำแล้วรู้สึกเวลา คือเรามาถึงได้ขนาดนี้ ผมว่าก็ดีใจนะครับ ก็ภาคภูมิใจอยู่นะครับ เอ่อการทำ YouTube นี่ มันก็แล้วแต่ดวงด้วยเนาะบางทีเนาะผมว่านะ ถ้าดวง ได้อย่างยุคสมัยนี้นี่คนทำเยอะนะครับ ก็เลย ค่อนข้างที่จะดัง คนติดตามช้าอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนทำช่องดังๆเนี่ยผมว่า เขาน่าจะยุคยุคนั้นเนี่ยผมว่า คนทำ YouTube นี่ยังน้อยอยู่เนาะ ก็เลยเขามีโอกาสมากกว่านะ นะครับ เอาไงก็ฝาก เอฟ ซี กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็พยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม ก็ คอมเมนต์ไหนที่ผมตอบไม่ได้ ก็ผมไม่รู้จริงๆนะว่าจะตอบแบบไหนนะครับผมก็เลยไม่ได้ตอบนะฮะ เอาคอมเมนต์ที่ตอบได้ที่สามารถตอบได้อะไรได้นะครับ ผมก็เลยตอบทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม ยังไงก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ